สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 11 กันยายน 2556 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,387.09 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,390.66 และย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,357.34 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,363.59 อ่อนตัวลงประมาณ 22.60 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ วันนี้ราคาทองคำดิ่งลงประมาณ 1.6% ขณะที่นักลงทุนลดความต้องการซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำลง หลังจากสถานการณ์ในซีเรียคลี่คลาย โดยซีเรียยอมรับข้อเสนอของรัสเซียในการส่งมอบอาวุธเคมี ซึ่งการทำเช่นนี้จะช่วยให้หลีกเลี่ยงการโจมตีทางการทหารของสหรัฐ ทั้งนี้ราคาทองคำร่วงลงเป็นวันที่ 2 ติดต่อกัน ขณะที่นักลงทุนยังคงติดตามเรื่องสถานการณ์ในซีเรียอย่างใกล้ชิด หลังจากรัสเซียมีการยื่นข้อเสนอให้ซีเรียส่งมอบอาวุธเคมี ประกอบกับนักลงทุนยังมุ่งความสนใจไปที่การประชุมของคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ หรือว่า FOMC ในวันที่ 17 และ 18 กันยายน โดยนักลงทุนต้องการจะรู้กำหนดระยะเวลาและขนาดในการปรับลดมาตรการการซื้อตราสารหนี้ของธนาคารกลางสหรัฐ หรือว่าเฟด สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR มีการถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 917.126 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการสะสมโลหะเงินเพิ่ม 29.98 ตัน มีการถือครองโลหะเงินณระดับ 1563.70 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 22.94 อ่อนตัวลง 0.72 ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ปิดตลาดไปณระดับ 112.07 อ่อนตัวลง 1.24 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.3267 แข็งค่าขึ้น 0.0013 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 81.821 แข็งค่าขึ้น 0.0008 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังถูกกดดันจากราคาน้ำมันดิบลดลงจากสถานการณ์ในซีเรียคลี่คลาย ราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้าไนเม็กซ์ดิ่งลงมากกว่า 2 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลในระหว่างวันในการซื้อขาย ขณะที่ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ส่งมอบเดือนตุลาคมในตลาดลอนดอนลดลงเช่นกันประมาณ 2.47 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรล โดยจุดต่ำสุดในการซื้อขายของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ต่ำสุดตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคม อย่างไรก็ตามแม้ซีเรียจะยอมรับข้อเสนอของรัสเซียในการส่งมอบอาวุธเคมี แต่รัฐบาลสหรัฐและรัฐบาลซีเรียยังคงมีความเห็นที่แตกต่างกันอย่างมาก ซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคขัดขวางให้สหประชาชาติหรือว่า UN ในการบรรลุข้อตกลงเรื่องนี้ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ดิ่งลงประมาณ 4% ในช่วง 2 วันทำการที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นการดิ่งลงครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายน นอกจากนี้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ยังรูดลงมาแล้วประมาณ 6 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรล ขณะที่วันนี้หลังจากตลาดน้ำมันดิบไนเม็กปิดทำการในวันอังคาร การปิโตรเลียมของสหรัฐหรือ API ได้เปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์ โดยระบุว่าสต็อกน้ำมันดิบดิ่งลง 2.9 ล้านบาร์เรล สต็อกน้ำมันกลั่นเพิ่มขึ้นราว 800,000 บาร์เรล ขณะที่สต็อกน้ำมันเบนซินเพิ่มขึ้น 195,000 บาร์เรล ขณะที่ราคาทองคำยังคงผันผวนตามสถานการณ์ในซีเรีย โดยประธานาธิบดีบารักโอบามา กล่าวต่อชาวอเมริกันทั่วประเทศเมื่อคืนนี้ตามเวลาสหรัฐ ในช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาประเทศไทยว่า เขาจะใช้แนวทางทางการทูตต่อข้อเสนอของรัสเซียในการแก้ไขปัญหาวิกฤตอาวุธเคมีของซีเรีย แม้เขายังไม่แน่ใจต่อแนวทางนี้ และเรียกร้องให้ชาวอเมริกาสนับสนุนการขู่ใช้กำลังทางการทหารของสหรัฐเพื่อกดดันให้ซีเรียปฏิบัติตามข้อตกลง ประธานาธิบดีบารักโอบามายังกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ของสหรัฐและรัสเซียยังจะคงทำการเจรจาเกี่ยวกับข้อเสนอในการแก้ไขอาวุธเคมีของซีเรีย นอกจากนี้ประธานาธิบดีบารักโอบามาเปิดเผยว่าเขาได้แจ้งให้สภาคองเกรสมีการเลื่อนลงมติเกี่ยวกับญัตติในการโจมตีซีเรียออกไป ระหว่างที่มีการดำเนินการทางการทูตเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ขณะที่สกุลเงินบาทในเช้านี้ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบ หลังตลาดยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจน ทำให้ค่าเงินบาทเป็นไปตามแรงซื้อขายเก็งกำไรระหว่างวันเป็นหลัก แลกเปลี่ยนบาทต่อดอลลาร์ถ่วงน้ำหนักของธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ณระดับ 32.107 บาท ดีลเลอร์ผู้ค้าเงินกล่าวว่าเงินบาทเช้านี้ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบ และยังมีทิศทางไม่ชัดเจนนัก โดยการเคลื่อนไหวเป็นไปตามแรงซื้อขายทำกำไรระหว่างวันเป็นหลัก ซึ่งประเมินกรอบแนวรับแนวต้านระหว่างวันไว้ โดยให้แนวรับที่ระดับ 32 บาท 30 สตางค์และแนวต้านที่ระดับ 32 บาท สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,354 1,337 และ 1,324 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,374 1,386 และ 1,400 กลยุทธ์การลงทุนแนะนำหากราคามีการย่อตัวเข้าใกล้โซนแนวรับสำคัญระดับ 1,350 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งถูกพยุงไว้ด้วย trend line มีโอกาสที่ราคาจะมีการดีดตัวขึ้นในลักษณะ technical rebound ดังนั้นหากราคาไม่หลุดโซนดังกล่าว ราคาทองคำมีโอกาสดีดตัวขึ้น ซึ่งประเมินโซนแนวต้านระดับ 1,374 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขณะที่หากราคาหลุดโซนแนวรับระดับ 1,350 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงไป จะเกิดแรงขายทางเทคนิคตามมา ซึ่งประเมินโซนแนวรับอยู่ที่ระดับ 1,337 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อย่างไรแล้วยังคงแนะนำนักลงทุนเสี่ยงเปิดสถานะซื้อบริเวณ 1,354 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โดยตั้งจุดตัดขาดทุนหากราคาหลุดโซนแนวรับระดับ 1,350 และเมื่อราคามีการดีดตัวขึ้น อาจจะพิจารณาปิดสถานะทำกำไรบริเวณโซน 1,374 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปสำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ